วิธีลดระยะเวลาในการซักนะคะ เราก็ มาลด ค่าของน้ำลง ก็จะเหลืออยู่ที่สองระดับ ระดับน้ำอยู่ที่ระดับสอง เวลาก็จะเหลือ หนึ่งชั่วโมง เราก็จะมาเพิ่มระดับน้ำตอน มันจะปั่นได้หนึ่งรอบ นะคะ เครื่องปั่นหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มระดับน้ำ เพิ่มเป็นระดับห้า ระยะเวลาในการปั่น ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะคะ จะประมาณนี้ น้ำก็จะอยู่ที่ระดับห้าค่ะ ประมาณนี้